ดวงประจำวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันพฤหัสบดี การเงินโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดี มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้น หากวางแผนเรื่องการทำอาชีพเสริม หรือลงทุนเพิ่มเติมบอกเลยว่ามีแววดีเกิดขึ้นในดวงแล้ว ความรักคนมีคู่ต่างเข้าใจกันแบบลึกซึ้ง มีความมั่นคงต่อกัน ต่อให้คนนอกมาวุ่นวาย ก็ทำอะไรไม่ได้ คนโสดความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจน อาจจะมีคนเข้ามาคุยๆบ้าง แต่ก็ยังเป็นได้แค่คนคุย การงานมีพลังบวกและความคิดสร้างสรรค์ ที่ผลักดันคุณให้ก้าวเดินอย่างมั่นใจ งานเริ่มเข้าที่เข้าทาง ปัญหาค่อยๆได้รับการแก้ไข ความสำเร็จค่อยๆชัดเจนมากขึ้น